เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้วโบมหน้าโบมหน้า
บมหนา
อืม
เป็นไง
โบมหรือยังเอาก็เวฟเอา
เวฟเวฟ
เวฟ
นี่นี่เวียบจิบบ่ออก
เวฟอุ่นอุ่นเพิ่นบอกว่าอุ่น
อืม อุ่นหนาละเอิ้นเวฟ
อุ่นหน้าอุ่นหน้าเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้วสามมื้อสามคืนก็เฮ็ดมาแล้ว
อืม
สร้างนี่บ่ได้เงินข่อยดอก
ผู้อื่นน่ะบ่หาญเฮ็ดแต่ว่านกน้อยสามารถ
เออโอ้ยเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดทุก
นกน้อยทำได้ทุกอย่าง มี
ทำได้ทุก
เวฟหน้าได้
อะไรที่
อย่างทำมาแล้วค่ะลูก
ใช่ มีอะไรที่คุณแม่ทำไม่ได้
อืมหนาเป็นเม็ดเป็นเส้นพุ่นแล้วหนาเป็นเส้นพุ่นแล้ว
แม่บอกว่าประทับใจสิ่งแรกที่ลูกๆเข้ามากับหาคุณแม่ สิ่งแรกที่ลูกประทับใจคืออะไร แม่คิดว่าอ่ะไม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องตอบให้แม่คิดว่าลูกลูกจะคิดอะไร
เอา
แม่ไม่ต้องตอบ
<laughs> ไม่คือคือหมายถึงว่า
แม่ฝันหมายความว่าจังได
แม่จะรู้ไหมว่าลูกคิดอะไร แรก ๆที่เข้ามา
เอา
ความประทับใจแม่รู้ไหม
เขาว่าบ่ให้ข่อยตอบว่านี่
<laughs> เดี๋ยวให้ต่อให้ต่ออันนี้คือถามถามแล้วเอามา
เอาเว้าแม่มึงติ
<laughs> ลูกยายตื้ออยู่ยายตื้อ
อ่ะ อ่ะลูกยายตือ
จ้า
เว้าอีหยัง
คือแม่แม่รู้ไหมว่าลูกประทับใจอะไร
แม่คิด
ที่เข้ามาในนี้ในครั้งแรก
คิดว่าพี่หญิงเลาประทับใจอิหยัง
คิดบ่ให้เว้าเนาะให้มันเว้าตัวอ่ะ
<laughs> อ่ะให้แม่พูดค่ะแม่พูด
คันคันแม่คิดเนาะ
จ้า
แม่คิดว่านาทีที่แม่ปานดำตัดสินใจกลับมาเสียงอิสานกลับมาหาอีแม่ก็คือสำนึกว่าอุ้ยเฮาต้องไปกอดแม่เฮาไปเอิ้นเอาขวัญเพราะว่าอ่าในจิตใจของแม่ณตอนที่แม่ปานกลับมาเนี่ยมันก็เหมือนจิตใจความรู้สึกที่กระเจิง
เดี๋ยวไปนั่น
กระเจิงบ่ได้บอกว่าเหงาแต่เป็นความรู้สึกที่กระเจิงเหลียวหาลูกลูกลูกอยู่อ้อมข้างอ้อมแอวก็บ่มีอืม
ยังบอกลูกสิให้อยู่บ่เนี่ย
เนี่ย อันอันนี้แม่ว่าแม่ปานดำนางหญิงเนี่ยต้องคิดมุมนี้ไม่ได้พูดอะไรกันมากมายเลย
แม่น
บ่ได้เว้าหยังหลายแม่นางสูอยู่ไสสูเป็นจั่งใดเด่นสูสิไปไสมาไสสูบ่คิดฮอดแม่เลยบ่แม่ข้อยสิคืนไปหาเจ้าเท่านั้นเองไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีเรื่องเม็ดเงินเรื่องอื่นๆที่เขามาเป็นข้อต่อรอง
ตัว
ใช่ค่ะ
อันนี้แม่คิดของแม่ว่าเออนางนี่คือนางกลับมาด้วยด้วยความรักความศรัทธา
มากแล้ว
กับแม่กับเสียงอิสาน
อันนี้ถ่ายแบบไม่ได้เมคเด้อพี่น้องไม่ได้เมคเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่วิ
เอาทุกคนมันคือถ่ายเท่าไหร่แต่ละแม่
เอาลงปีกไก่
เอา
แล้วเราเป็นดารา
อ๋ออ๋อทายกันบ่เดี๋ยวนี้โอ้ต่างคนต่างทายบ่
โอ้เฮาเป็นดารา คือ
แม่น
โอ
เข้ามาแม่เข้ามาแม่แม่กับลูก
้ วันนี้เรา
เอาเซเลบเนาะ
ความความรู้สึกถึงถึงว่าแม่สิบ่ได้เป็นแม่หนูอีหลีแบบ แต่ว่าหนูก็อยู่กับแม่แต่อายุอายุสิบเอ็ดปี
อืม
อยู่กว่ายายตือคนที่คนที่
อยู่หลายกว่าอยู่นำแม่เจ้าของผู้ออกออกมา
พร่ำสอนดูแลทุกอย่างอบรมใช่ก็คือแม่ไงก็คือแม่คนที่สองไปแม่ไปฝากท้องนำยายตือซื่อๆบ่
อืม แม่น
ไปฝากท้องแล้วเอาลูกมา
แม่ใหญ่ตือจนว่าว่าเนาะ ยายนกว่าซั้น อ่อยอีหญิงเมือบ้านให้ข้อยแหน่ มันอยู่นำเจ้าหลายแรงหลายกว่าข้อยว่าซั้น อ่อยมันมาอ่อยมันเมือให้ข้อยแหน่ว่าซั้น เมือบ้านบ่ได้พอสองสามมื้อดอกนางนี่ ฟ้าวหลบมาหาแม่ใหญ่นก
อ่ะก็คิดฮอดเนาะ
รักแพงผูกพัน
คิดฮอด
ผูกพัน คันอีกอย่างหนึ่งคันเว้าได้เนาะ แม่อยากเว้าอยากอยากย้อนความหลังไปตอนที่นางปานเพิ่นน้อยน้อยมาผู้เดียว มือบาดบาดเกี่ยวบาดมือเนาะนาง
นี่แม่
ยังยังอยู่บ่แผลเป็น
ดูดิ เป็นเพราะว่าหนูไม่ได้เย็บไม่ได้รักษาอะไรเลย
ไปเกี่ยวหญ้า ไปเกี่ยวหญ้าให้
มันก็หายเองไงมันเปื่อย
ให้วัวให้ควาย อืม
มันเปื่อยเลยเลยแม่มันเปื่อย
หญ้าบาดมือเกี่ยวบาดมือน้อยน้อย
นะ ชุดชั้นในก็บ่มีใส่
อืม มามาผู้เดียว
ยังบ่ได้ใส่ว่าชุดชั้นในเลย
แม่ว่ามึงสิหันไปอีหลีติหญิงว่าซั้น มึงสิหันไปอีหลีตินางว่าซั้น
เออ
หันว่าซั้น มานั่งเฮ็ดตงมงอยู่
<laughs> คือนกเขาเลย
<laughs> บ่มีหมู่เออ มานั่งเฮ็ดตงมงอยู่ จักสิเว้านำไผนางก็ได้
อ๋อบ่บ่เป็นเนาะ
อืม บัดนี้
เด็กน้อยบ้านนอก
แล้วก็มีคนเว้าให้ให้อีแม่พร้อม ตอนนั้นว่า โอ๊ยมันบ่คือดอกว่าซั้น เจ้าสิเอาอีหญิงมาปั้นนั่นมันบ่คือว่าซั้น คือในวัยของเด็กน้อยเนาะ วัยวัยของเด็กหัวเลี้ยวหัวต่อ มันก็แล่นเล่นไปตามภาษามันแหละ บ่รู้จักอยากได้อยากดีอิหยังดอก ยัดให้เอา ตีให้ซุคนล่ะ
เออเนาะแม่เอิ้นเว้าเรื่องว่าแม่ยัดให้แม่ยื่นให้คือแต่ก่อนบ่รู้จักคำว่าโอกาส
อืม
ไม่รู้จักคำว่าโอกาสที่แม่มอบให้แล้วบ่เฮ็ดเฮ็ดพอแล้วแล้วจั่งซี้แหมแม่
อืม
เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้แต่ทุกมื้อนี้ถ้าบ่ไขว่คว้าคุณจะไปไม่ถึงจุดจุดนั้นเลย
อืม
เพราะว่าหยังมันต้องดิ้นรนด้วยตัวเจ้าของแต่ก่อนมีแม่กับพ่อเป็นแบ็ก
อืม
คือพ่อกับแม่ต้องยัดนั่นนั่นนี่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 ให้โดย
ประคับประคอง
แม่นจ้ะ
บ่แม่นเป็นแบก
ใช่
แม่อยากบอกลูกว่า อันนี้เสียงอิสานแต่ก่อนนะ แม่นกแต่ก่อน ตอนนี้แม่ก็บ่เฮ็ดแล้ว ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะ แต่ก่อนเนี้ยเฮ็ดให้ลูกได้เห็นว่า แม่นก ซี้นกเป็นนก ซี้ไม้เป็นไม้ ซี้ให้เป็นให้เป็นดาวได้เป็น ซี้ให้เป็นดินได้นอนเกลียกอยู่กับดินก็เป็นดิน ทำให้เห็นจริงๆ เฮ็ดให้เห็นอีหลี
แม่น
ชุดที่เคยใส่เหรอที่ขึ้นไปเป็นดาวบนเวที วันนี้นางหนูหล่อนถูกลงโทษเด้มื้อนี้นางถูกลงโทษบ่ให้แต่งหน้าบ่ให้ขึ้นเวที นอนเกลียกขี้ฝุ่นเบิ่งเหลียวเบิ่งตากูอยู่หั่นล่ะ ความเป็นตาซังของแม่
อุ๊ยตอนนี้มาฮอดความเป็นตาซัง
ความเป็นตาซัง เออ อันนี้บ่ได้ว่าความเป็นตาฮักของแม่เดะ แต่สิบอกจะสอนลูกผิด
มัน
หรือถูกอันนี้แม่บ่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่า อยากให้ลูกนะ รู้ ม มองกลับมาว่า เออ นี่เนาะ คันบ่ฟังความอีแม่ อีแม่เลาพยายามให้เป็นดาว
ใช่
เออ แต่เราไม่เอาอะ อยากเป็นดินเหรอ
ค่ะ
แม่ก็ให้เราเป็นดิน ให้คลุกอยู่กับขี้
ค่ะ
ขี้ฝุ่นหั้นล่ะ
ทุกมื้อนี้ ทุกมื้อนี้มา มามองเห็นได้ชัดชัดเลยเดะแม่ คือ เอ่อ คือจั่งแต่ก่อนเนาะ แม่บอกว่าสูต้องเต้นเดะ คือลูกบ่เข้าใจไง
อืม
ลูกบ่เข้าใจว่าเป็นหยังแม่ต้องให้ลูกเต้นนำ ลูกบ่อยากเต้นอิหยังจั่งซี้นะ
อืม
หนูเห็นบางคนก็มองแค่ว่า เอ้า มาเป็นพระเอกทำไมต้องให้หนูเต้น จริงจริงแล้วหนูว่าเหมือนแม่มี มีความรู้มาก วิสัยทัศน์ที่ไกล คือแบบว่าให้หนูเต้นก่อนเป็นเบสิกได้ออกกำลังกาย แล้วก็เวลาเต้นบ่แม่น บ่เวลาร้องเพลงคือบ่แม่นแต่แค่ร้องเพลง คือเราได้โยกย้ายไปด้วย ได้เต้นไปด้วย ได้ ได้เห็นท่าเห็นหยัง ซุมื้อนี้เห็นง่ายเดะแม่ เห็นน้องน้อง New Gen นี่ขึ้นเวที ถ้าใครที่ยืนร้องเฉยเฉยเนี่ยจะไม่มีเสน่ห์เลย แต่ถ้าใครเต้นด้วยจะมีเสน่ห์มาก อย่างที่แม่สอนว่าลูกต้องเต้นได้ทุกคน
ถ้าเป็นเป็นมุมของแม่ที่ เออ อันนี้ที่แม่ปานดำเพิ่นเว้ามาเนาะ มุมนี้หนูไม่ได้พูดถึง มุมมุมนางบ่ได้เว้าฮอดนี่เป็นมุมของแม่มอง
จ้ะ
เป็นมุมของแม่มองเนี่ย โอกาสที่ได้ยืนอยู่เทิงแป้นเวทีของเสียงอีสาน ถ้าผู้ใดได้ออกไปแสดงตั้งแต่เริ่มต้นนั่นก็หมายความว่าร่วมสร้างงานต่อยอดศิลปศาสตร์บ่แม่นว่ารอถ้าร้อง อ่านางปานมีคิวเพลงหนึ่งเพลง อันนี้สมมุตินะคะ เวลาที่ไปเล่นที่กรุงเทพเนี่ย คิวหนูอยู่เกือบหกทุ่มอ่ะ พอจะถึงหกทุ่มนี้จะเลิกเนี่ย หรือจะถึงคิวหนูบางวัน อ่า เจ้าหน้าที่มาสั่งเลิกแล้ว ไม่ได้ออกเลย
ไม่ได้ออกจ้ะ
บ่ได้เต้น
เออ
แม่ประมวลประมวลคะแนนของหนู หลังจากที่ เพราะว่าหนูคิดมุมนี้ไม่ได้
ใช่คิดไม่เป็น
หนูก็เศร้าเต้น
ใช่
บ่เต้นแล้ว
ใช่
อ่า จากคนที่แฟนของหนูที่มองมา
อืม
เอฟ ซี ว่า เฮ้ย คนที่สามที่สี่นั่น พี่ปานดำนั่งปานดำเต้นยุหัน นี่คือเก็บคะแนนไว้แล้ว เก็บคะแนนไปเรื่อยๆ หลังจากที่ศิลปินบวัตนาง ศิลปินอื่นๆที่เป็นลูกแม่
จ้ะ
อ้าวฉันเป็นดาวแล้วไงทำไมฉันต้องเต้น ฉันต้องเต้นด้วยเหรอ หลังจากนั้นคะแนนเริ่มหายไป หายไปเพราะหนูก็หายไปจากหน้าเวทีเสียงอีสาน
ใช่
จากเวลาที่สมมุติว่าชั่วโมงหนึ่ง หนูเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ ยิ้มใส่แฟนเพลง ยิ้มใส่ เอฟ ซี แล้วรอร้องเพลงแค่หนึ่งเพลง หรือหนูสิตรงล่ำ แต่ไม่มีโอกาสได้ออกละ เวลาเบิดก่อน
แม่น
เวลาเบิดก่อน อ่าเช่นเดียวกันหนูมีชุดสวยๆสวยแห้งหนูตัดมาใหม่
บ่ได้ออกตัว
เอาไว้ถ้าเต้ยพะนะ เอาไว้ถ้าเต้ยสุดนั้นมึงเดี๋ยวนั่ง นั่งสิเอาไว้ถ้าใส่เต้ยค่ะ ไม่ได้เต้ยเลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ออกบ่ได้ออกฮอดรอบแห้ง นี่ไงเป็นอย่างแม่จังอยากให้ลูกของแม่ทุกคนเนี่ย ได้ร่วมสร้างงาน ต่อยอดศิลปศาสตร์ ก็ไปเบิ่งโชว์ของเสียงอีสาน โชว์ชุดไหนที่เราทำแล้วก็ตลกมีไอ้ปอยฝ่ายย่ายจืนออกมาตีกลองก็เอินไอขึ้นหน้าบ่ชุดนั้น ร่วมสร้างงานวัฒนธรรม
อืม ใช่ใช่แม่
โอ้โหพอเรากลับไปเบิ่งทุกมื้อนี้โชว์นั้นแบบขลัง ทรงคุณค่า พี่วิทุกคือทุกคนได้ออกร่วม
อืม
เป็นงานของ ดาวหน่อย ดาวตลกดาวทอง
ดาวทอง
อืมดาวพระเอกนางเอกซึ่งทุกมื้อนี้ดาวของแม่น่ะดาวเสียงอีสานกระจัดกระจายกระจัดกระจายแตกสานซ่านเซ็นไม่
รวม
อืม
สร้างงานโชว์ไม่ร่วมสร้างงานโชว์เสียงอีสานทำงานสร้างผลงานไม่ได้แข่งกับ ใคร แม่บ่อยากใส่คำว่า แข่งกับคณะอื่นบ่แมนบ่ได้แข่งกับไผแต่เป็นการสร้างงานแข่งกับเจ้าของคำว่าเสียงอีสานหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลก้าวล้ำจน จนหลงทาง ก้าวล้ำจนหลงทางไม่ใช่หลงตัวเองนะ
ลงแบบ ลงแบบไหนคะแม่
จนหลงทางอ่ะยกตัวอย่างเช่น เปิดประตูสู่อาเซียน ยังบ่ฮอดอาเซียนเหลืออีกสองปีเสียงอีสานคิดงานละทำงานเตรียมรออาเซียนละ พอไปถึงอาเซียน ป้าตันแล้วกู ความหมายนะ ตันแล้ว คิดงานขอต่อ อ่าก่อนอาเซียนไปอีกทีเนี้ยในความหมายคืออย่าง ลูกๆที่เป็นคลังสมองของเสียงอีสานของแม่เนี่ย
เราสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวหนู
ทุกคนบอกว่า แม่ อันนั้นเฮาเฮ็ดแล้วเด้
อืม
อันนี้เฮาเฮ็ดแล้วเด้ อย่าเอามาซ้ำเถอะ เราต้องคิดงานใหม่ จน พอเฮากลายไปหันแล้ว แล้วมันถึงเวลาที่ หมอลำหน่วยงานองค์กรอื่นๆ เพิ่นเฮ็ด
อืม
มันอยู่ในบริบทนั้นเวลามันพอดีมันพอเหมาะ
อ๋อ
เสียงอีสานเฮ็ดไปเบิดแล้ว ในความที่เปิดตัวร่วมดาวเสียงอีสานรวมพลคนเสียงอีสานโอ้โหหล่นเวที ตอนนี้ไม่มีละ บ่เฮ็ดค่ะ เฮ็ดมาเบิดแล้ว แล้วทำไม เฮ็ดมาเบิดแล้วคือหยังมันเป็นเอกลักษณ์ของเสียงอีสานเป็นงานอย่างผ้ามีผ้าไหมนี่คือกันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของคนอีสานบ้านเฮา ซึ่งควรสืบสานอนุรักษ์ไว้ ซุมื้อนี้จักแม่นไปหาหยังมานุ่งบุ บ้านนี้ เนี่ยเห็นไหม กับไหมหมี่ของคนอีสานซึ่ง ทรงคุณค่า มากไหมหลายปีไหมดนเท่าใดพ่อแม่เฮาบรรพบุรุษเก็บไว้ยังมีค่าแฮง
อันนี้อันนี้บ่ได้ลืมแต่ว่าแต่งออกมาให้มันเป็นรูปแบบใหม่ซื่อๆ <laughs> เออจ้ะ
ไม่อันอันนี้แม่ก็บอกเรื่องจริงคือกันว่า เราหลงทาง
จ้ะ
เราไม่ได้หลงตัวเองนะลูกแต่เฮาหลงทาง เมื่อนั้นที่ได้หมอลำสตอรี่ที่เพิ่นที่เพิ่นได้สัมภาษณ์เฮาอะ
ใช่ค่ะหมอลำสตอรี่
เพิ่นกลับคืนมาเลยว่า เฮียหน่อยครับ เป็นหยังเสียงอีสานจังหลงทางครับ สิ่งที่เป็นตัวตนเสียงอีสานอยู่ตอนนี้กับคำว่า New Gen อ่า เอาวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามาต่อยอดเนี่ยไม่ได้ไม่ให้มีนะครับแต่สิ่งที่เป็นความทรงคุณค่าของเสียงอีสานเนี่ยเฮาต้องอนุรักษ์ไว้ แม่เจ้าต้องกลับไปนุ่งชุดไหมได้แม่ เจ้าต้องกลับไปเป็นกระโปรงสุ่มใหญ่ที่เป็นนกน้อยอุไรพรนะแม่ อ่าลูกๆแม่ก็คือกันแม่ต้องประชุมลูกแล้วก็ปลุกจิตสำนึกลูกๆของแม่เด้ อ่าในส่วนที่ เฮ็ดนำคำขอของแฟนคลับ ของ เอฟ ซี มงต้องมาแล้วนะฟาร่าต้องมีแล้วนะพี่วิต้องมีมงนะ แม่ปานต้องมีฟาร่านะแม่เย็นเอ๊ะแม่เย็นสิคือบนนอกเขาไปเถียงกันแฟนเพลงนั่นน่ะ เอฟ ซี เสียงอีสานนั่น อ่ะเถียงกันคักแน่ไรป๊าด ปุ่นละคนคอมเมนต์พี่พี่มาไม่ธรรมดานะ ถ้าความให้ความสนใจเสียงอีสานขนาดเนี้ยต้องหักยังแห้งเด้ ต้องหักเสียงอีสานยังแห้งเด้อ่ะ แม่ก็ประมวลแล้วว่าคือคือควรจบแล้วนะ เข้าไปแม่เข้าไปว่า ลูก อ่ะโอเคนะ
อ่าแบบ
ยายนกมงมาฟาร่ามีจบที่แม่คนเดียว นักนักกับความที่เป็นยายนกที่ต้องมาแบกฟาร่ากับมงเป็นบอลแล้วบ่เคยเฮ็ด เรารำคาญเราหมหนหวยผม เขามาเถียงกันอีกหลังจากงานแล้วแล้วฟาร่ามามงมีแล้วมงมาฟาร่ามีแล้ว
<laughs> ฝรั่ง
เนี่ยเห็นไหม ยายนกอ่ะ งงและหลงทางแล้วทำไมไปก๊อปหมอลำขอนแก่นปะนะ
เออ
อ้าวก็สูขอ มันบ่เป็นตัวตนแม่เลยแม่น่ะหนหวยแห้งยังสิมาปล่อยผมอีหยังเนี่ยคือการการเป็นนักแสดง กับความเป็นตัวตน ที่ต้องเดินต้องคล่อง มันบ่เป็นฟ้าล่า มันบ่เป็นชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงเสียวว่า
ชมงาม
มันบ่แม่นยายนกไง พอแม่จัดให้แล้ว งานแล้วแล้วปั๊บเม่นยาวอีก <laughs> เม่นยาวอีกทั่วลงยายนกอีกทั่วมาหากูก็บ่ไปดอกละวะ
<laughs> อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
<laughs> แม่ เออแม่ก็บ่ไปบ่ต้องเอาทั่วมาหากูดอกสู้ว่าแม่บ่ไปว่า
เออ เออเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
รถไฟฟ้ามาอีกรถความเร็วสูงปึ้งมาสิมาหาบยายนกบ่ไป ไม่ออกความคิดเห็น no comment สรุปคือก็ลูกขอมา
ใช่
ผู้ลางคนอ้าวเออเออวางสิละบาดเนี่ย
ทางไหน
โว้ยว่าซั่นเด้
เออ
ยายนกนั่นเราบ่รอดดอกอีแม่นั่นเราต้องเปิดหน้าผาก
เออเออ
เสน่ห์เราอยู่หน้าผากสิมาหยังเราเฮ็ดผมปกหน้าเฮ็ดหยังวะนะ โอ้ย เออแล้วนี่ไง อย่างพี่หญิงแม่หญิงปานดำแม่นบ่
จ้ะ
จังได๋เพิ่นก็ต้องมีตัวตนของเพิ่น มีตัวตนของเพิ่นในความความหมายก็คือว่าแม่หญิงมีก็หน้าผากสวยนะ หน้าผากสวยหน้าผากกว้างอืม
บ่แม่
ปานดำยังยังบ่
ยังอยู่
ถ้าถ้าไปขาปานออกนี่ถือว่านางเบิดเสน่ห์ บ่มีเอกลักษณ์ เนี่ย
เออแม่ให้ให้ความกระจ่างลูกแหน่ห่าลางเที่ยลูกมีความรู้สึกว่า
บอกตลอดว่า
เวลาที่เราไปเล่นบทหรืออย่างบทหนังหรือบทละครอิหยังซี้
อืม
มันเหมือนกับว่า มันมันโดน fix อยู่ที่เรามีปานไหมแม่
บ่บ่เกี่ยวคันข่อยเอาปานเจ้ามาได้ข่อยสิเอามาไว้หน้าผากข่อย <laughs>
<laughs>
เอาอีหลี
คันเอามาได้ติ
คันเอามาได้
เออ มันเป็นเอกลักษณ์
โดยที่เขามาแบบธรรมชาติไม่ใช่ว่าเอาแนวขี้มินหมอมาใส่แม่นบ่
ใช่ แม่น
อ่ะบทนางปานดำเนี่ยน้องวีเพิ่นก็ได้แสดง ได้แสดงแต่ปานนั่นน่ะน้องวิจะมา
แป้งก็แสดง
เขียนเอง
มามาเขียนมาแต่งเนี่ย ในความที่เป็นตัวตนของเจ้านี่เจ้าเกิดมากับห้อยปานดำเนี่ย ผู้ลางคนไปขาไฟไปขานั่นนี่ออกจากนาอันนี้แม่ว่าบ่แม่น แม่ว่าบ่แม่น
เขาเกิดมากับเรา
แม่นนี่เป็นเสน่ห์และเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเฮาแล้วเป็นตัวตนของเรา คันเจ้าอยากให้ข่อยเป็นผู้ไปแสดงหนังที่บ่ต้องมีปานอ่ามาฟิกอยู่หน้าผากแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
หรือเจ้าต้องการแบบนี้เจ้าก็แต่งเรื่องปานดำขึ้นมาติล่ะ ถูกต้องบ่ ที่ที่แม่เฮ็ดเนี่ยเนี่ยเป็นหยังนางได้เป็นนางเอกอันลำก็บ่ประสีประสาณตอนนั้นนะ
จ้ะ
ก็
ก็เอาปานนี่ไงย่างไว้ที่ปานนางนี่
ตั้งใจ
จับ ปานดำนางนี่เป็นประเด็นไว้ก่อน
แฟนคลับจากอียูยูอะไรนะ ยู เอส เอ สวัสดีครับแม่นก